กี่คนที่ผ่านมา ทำเธอเสียใจเหมือนกัน โอ้ แต่ถ้าเธอเลือกฉัน ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง 'Cause I'm a rare item, rare item.
พลังเสียงแบบนี้นะคะ หลับตาก็รู้เลยเสียงของเธอเองค่ะ ยานิน ภารวี ไวเกล หรือว่าพลอยชมพูนะคะ ล่าสุดเดินทางมา ThaiPBS ค่ะ ร้องเพลงใหม่ให้เราฟังเพลง Rare Item นะคะ ทีมไทยบันเทิงก็ได้ฟังกันแบบหูเคลือบทองแล้วค่ะ เพลงนี้พิเศษคุณผู้ชม ตรงที่ให้แฟนๆ ค่ะ สามารถมาเป็นเจ้าของเพลงนี้ได้ ด้วยการซื้อ Music NFT ซึ่งในทุกตัวค่ะ จะมี Rare Item Card ให้สะสมนะคะ ซึ่งใครที่ซื้อแบบ Super Rare ก็จะมี Art Toy ค่ะ ที่เป็น Limited Edition ไว้เก็บเป็น Rare Item ด้วย ซึ่งพลอยชมพูบอกว่าสมัยนี้ค่ะ อะไรมาแรงเป็นกระแสทำให้เพลงดูแตกต่าง ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ซึ่งการทำการตลาดออกมาแบบนี้ก็หวังจะเอาใจสายอาร์ตทอยค่ะ ที่ชื่นชอบการสะสม แล้วก็ถือเป็นการตีตลาดได้แฟนคลับกลุ่มใหม่ๆด้วยค่ะ
กี่คนที่ผ่านมา ทำเธอเสียใจเหมือนกัน โอ้ แต่ถ้าเธอเลือกฉัน ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง 'Cause I'm a rare item.
เพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่ 4 แล้วนะคะ ที่พลอยชมพูได้ปล่อยออกมาในฐานะศิลปินอิสระค่ะ แต่ 2 เพลงแรกที่ปล่อยมาช่วงปี 2022 เนี่ยพลอยชมพูบอกว่าช่วงนั้นศาลยังไม่คุ้มครองในการทำงานค่ะทำให้ค่ายเพลงคู่กรณีที่มาเลเซียยังสามารถแทรกแซงการทำงานได้ ก็ทำให้ 2 เพลงแรกนะคะ ไม่สามารถขายบนสตรีมมิ่งอื่นๆได้ นอกจากที่เอาไปลงใน YouTube เท่านั้นตอนนี้ค่ะพอศาลได้ตัดสินคุ้มครองไม่ให้ค่ายเพลงคู่กรณีแทรกแซงการทำงานของเธอก่อนจะขึ้นศาลอีกครั้งต้นปีหน้าพลอยชมพูก็ปล่อยเพลงรัวๆไปเลยค่ะเพราะว่าเธอก็เปิดใจตรงๆนะคะว่าอัดอั้นอยากจะปล่อยของละค่ะ
คือแบบคนก็จับตามองเรื่องการ
ก่อนหน้านี้ปีกว่าๆหนูก็หายไปจากการทำเพลงเพราะว่าเหมือนยังมีปัญหาเรื่องการปล่อยเพลงอะไรต่างๆอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มจนมาปีนี้แหละที่เหมือนกับว่ามันมีเรื่องที่ปลดล็อกอย่าง ที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะเห็นเรื่องของการที่หนูฟ้องร้องค่ายแล้วปีนี้หนูก็ได้คุ้มครองจากศาลว่าให้เราสามารถปล่อยเพลงได้ตามปกติได้ในช่วงที่แบบมันยังดำเนินการอยู่เพราะว่ามันจะขึ้นศาลจริงๆเลยอะคือปีหน้าเลยมันก็ นานอะแล้วก็โชคดีที่มันได้คุ้มครองตรงนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าปีนี้เราก็สามารถที่จะปล่อยเพลงได้เต็มที่แบบ ไม่ได้จำกัดโอกาสอะไรแล้วก็คือเท่าเทียมเหมือนศิลปินคนอื่นๆค่ะ เองเลย
ซึ่งพลอยชมพูก็เปิดใจครั้งแรกกับไทยบันเทิงอีกนะคะว่าเส้นทางอาชีพนักร้องของเธอนั้นไม่ง่ายเลยค่ะมีค่ายก็ดูเหมือนจะถูกจำกัดไม่ให้โชว์ฝีมือพอทำเองถูกฟ้องร้องอีกการปล่อยผลงานเพลงแต่ละครั้งนะคะจึงเรียกได้ว่าทำเองเกือบทุกขั้นตอนก็เหนื่อยบ้างแต่ว่าเพราะชัดเจนแล้วค่ะว่าเส้นทางนี้ต้องไปได้ไกลกว่านี้เธอก็ไม่ท้อนะคะแม้เจออุปสรรคมากมายแค่ไหนก็ตามค่ะ
เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยมากค่ะ คือมันเหมือนกับว่านอกจากว่าเราจะมันไม่ใช่แค่เหนื่อยเหมือนศิลปินทั่วๆไปที่แบบว่าเหนื่อยในเรื่องของการโปรโมทเพลงสร้างผลงานแต่ว่าเราต้องมาเหนื่อยในเรื่องของการสู้คดีกันที่เราฟ้องร้องค่ายเก่าอีกด้วยเพราะว่ามันใช้เงินเยอะมากๆโหหนูเสียไป ตั้งแต่หนูฟ้องร้องไปช่วงปลายปี 2021 ประมาณ2 ล้านแล้วอะค่ะ <laughs> ที่หนูเสียไปเฉพาะค่าทนาย
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามัน
มันคุ้มไหม
ก็คิดว่ายังไงก็คุ้มค่ะเพราะว่าคือมันก็ต้อง คือถ้าเราฟ้องร้องยังไงมันก็ต้องมีวันจบอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ฟ้องร้องอะเราไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่ามันก็ทางฝั่งนั้นเขาก็ยังอ้างว่า ถ้าทำเพลงไม่ครบต่อให้เวลามันผ่านไปนานเท่าไหร่มันก็คือยังไม่หมดสัญญาอันนี้คือจากสิ่งที่เขาเคลม
เรียกได้ว่ามีทุกวันนี้เพราะว่าผลักดันตัวเองค่ะทั้งทำเพลงเปิดช่อง YouTube เธอบอกว่าเส้นทางนี้ยังมีอะไรที่ท้าทายให้ทำอีกเยอะซึ่งพลอยชมพูฝากขอกำลังใจจากแฟนๆนะคะเพราะว่าในเดือนมีนาคมปีหน้าเธอต้องไปขึ้นศาลแล้วค่ะที่มาเลเซียเพื่อจัดการปัญหานี้แหละค่ะที่เธอเล่าให้ฟังว่ามันก็เกิดขึ้นกับค่ายเพลงคู่กรณีเธออยากจะให้คลี่คลายเร็วๆนะคะจะได้กลับมาทำงานทำเพลงได้อย่างเต็มที่ค่ะ